ออนิว P12 เครื่องเดิม เดี๋ยววันนี้จะไปขนปุ๋ย 3 ตัน มาลองชมกันว่าจะรอดไม่รอดขึ้นเขานี่ภูเรือครับ เกียร์ออโต้ ใส่มีแต่คันเร่งไฟฟ้า EVOExtreme เดี๋ยวลองมาชมกันว่าจะขึ้นไหวไหม 3 ตันครับ ครับ นี่นะครับ อยู่ที่ภูเรือ มาเอาปุ๋ย 4 ตันครึ่ง All New P12 เกียร์ออโต้ ใส่คันเร่งไฟฟ้า EVOExtreme เดี๋ยวจะลองใช้โหมดสปอร์ต ขึ้นเขานครไทยไปลงรักไทยนะครับ เดี๋ยวมันดูกันว่าจะไหวไหม แม็ก MK น่าจะมิงนะ เกียร์ออโต้นะครับ เกือบ 4 ตันนะ 4 ตันครึ่งครับ